ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Atlast นะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะนันก็จะมาทำหน้าที่นะคะในการสื่อสารระหว่างสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะกับทุกคนเลยนะคะ ตอนนี้ในช่วงเวลานี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะเตือนอะไรคุณเร่งด่วนนะคะ ในคลิปนี้นะคะดูได้ทุกเพศแล้วก็ดูได้ทุกวัยเลยนะคะ ไม่จำกัดเพศไม่จำกัดอายุนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังนะคะ ต้องบอกก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ เป็นเพียงพลังงานโดยรวมเท่านั้น และเป็นเพียงแค่ด้านใดด้านหนึ่งด้านเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นในนี้นะคะ ไม่สามารถนำไปตัดสินชีวิตใครได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะนำไปทำร้ายจิตใจของใครได้ นะคะ ขอให้ใช้สติแล้วก็วิจารณญาณรับชมรับฟัง ด้วยนะคะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในนี้นะคะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ ย้ำนะคะ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ ต่างคนต่างเข้ามามีเหตุและผลและการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน มีเป้าหมายในการใช้ชีวิตที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรในนี้ก็แล้วแต่ขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งสติดีๆ อะไรที่ไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะ เรียนรู้เข้าใจไว้ว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนั้น เป็นเพียงสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ จริงๆกับคนบางคนจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันอาจจะเป็นการเปิดโลกสำหรับคนบางคนที่ยังไม่เคยได้รู้สิ่งเหล่านี้มาก่อน นะคะ แต่สำหรับบางคนนะคะที่ผ่านเหตุการณ์เหล่านี้มาแล้วจะเข้าใจในสิ่งต่างๆที่เรากำลังจะสื่อได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น นะคะ อยู่ที่ว่าโชคชะตากำหนดสิ่งที่คุณจำเป็นที่จะต้องเจอเหตุการณ์ผู้คนทุกอย่างที่คุณจำเป็นที่คุณจะต้องเจอ แต่ว่าการกระทำของคุณหรือสิ่งที่คุณเลือกที่จะทำหรือสิ่งที่คุณเลือกที่จะคิดหรือสิ่งที่คุณเลือกที่จะรู้สึกนั้นนะคะ จะเป็นตัวกำหนดชีวิตของคุณนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ ไพ่ที่ได้นะคะมี The World Reverse นะคะ แล้วก็ เอ่อ Six of Cups Reverse นะคะ แล้วก็ The Death นะคะ ไพ่ The Death เนาะ โอเคค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ต้องการที่จะสื่อผ่านไพ่ ไม่ใช่ค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ไม่ใช่ The World เนาะ แต่ว่า เป็นไพ่ Temperance นะคะ ขออภัยนิดนึงนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ เนาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะสื่อผ่านไพ่สามใบนี้นะคะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นนะคะมันเป็นเพียงแค่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมันจำเป็นที่จะต้องผ่านพ้นไปทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเจอเหตุการณ์ร้ายๆความรู้สึกแย่ๆมันจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะรู้สึกยังไงก็แล้วแต่นะคะตอนนี้ช่วงเวลานี้คุณเจ็บเนาะเจ็บแล้วก็รู้สึกแย่มากๆกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะคุณรู้สึกว่าคนใกล้ตัวของคุณอะ หรือคนที่คุณให้คุณค่าหรือคนที่คุณรู้สึกว่า คุณรักอะ แต่ว่าเขาไม่ได้รักไม่ได้รู้สึกเหมือนที่คุณรู้สึกอะ คุณรู้สึกว่าคุณเจอเขามานานแล้วคุณรู้จักเขามานานแล้วคุณเลยคิดว่าเขาจะไม่มีวันทำร้ายคุณหรอก คุณคิดว่าเขาไม่มีวันที่จะแบบ ที่จะหักหลังคุณนะไม่ว่าด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคนคุณบางคนในที่นี้ที่เข้ามานะคะมาด้วยเรื่องของการที่ถูกเพื่อนหักหลังนะคะการที่ถูกเพื่อนแย่งแฟนนะคะการที่ถูก คนรัก นอกใจ นะคะการถูกคนรักทำร้ายร่างกายแล้วก็ทำร้ายจิตใจนะคะการถูกคนรัก ฉ้อโกง นะคะหรือว่าการที่ถูกครอบครัวนะคะหรือคนในครอบครัวที่โตมาด้วยกันเนี่ย พูดจาหักหานน้ำใจหรือว่าทำร้ายทำร้ายสภาพจิตใจอ่ะหรือคุณบางคนนะคะอาจจะแบบมีปัญหาความสัมพันธ์ในเรื่องของ บ้านไม่ใช่ safe zone พ่อแม่ไม่ใช่คนที่คุณสามารถที่จะพึ่งได้ นะคะพี่น้องไม่ใช่คนที่คุณรู้สึกปลอดภัยที่จะอยู่ด้วยได้อะ มี มีครอบครัวก็เหมือนไม่มีนะคะหรือว่ารู้สึกว่าแบบ ตัวคนเดียวเลยอะ ต้องจัดการปัญหาด้วยตัวคนเดียวถึงแม้ว่าครอบครัว support แต่ support เฉพาะการเงินทางด้านความรู้สึกไม่ support อะไรเลยนะคะหรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะก็คือ support เฉพาะความรู้สึกแต่การเงินไม่สามารถที่จะ support ได้ นะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่ต่างคนต่างเข้ามาเจอและเข้ามาเจอกันในคลิปนี้นะคะมันหลายพลังงานหลาย energy หลายเหตุการณ์มากๆนะคะแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะสื่อสารว่าคุณจำเป็นที่จะต้องเจอเรื่องเหล่านี้เพื่อที่ว่าคุณจะได้มีความรู้สึกเห็นใจคุณจะได้รับรู้ว่าคนเหล่านี้หรือเหตุการณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย เขารู้สึกยังไงนะคะคนที่โดนรู้สึกยังไงนะคะแต่ถ้าคุณเป็นผู้ที่กระทำคุณจำเป็นที่คุณจะต้องรับรู้ว่าในเหตุในอนาคต อันใกล้เนี้ย เหตุการณ์เหล่านี้มันจำเป็นที่จะต้องเกิดขึ้นกับคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นการถูกแย่งแฟนนะคะหรือว่าถูกหักหลังหรือว่า ถูกแบบทำร้ายให้รู้สึก นะคะให้รู้สึกถึงความเป็นมนุษย์อ่ะให้รู้สึกว่าคนที่ทำอ่ะ คนที่ถูกกระทำอ่ะรู้สึกยังไงนะคะ ในกรณีนี้นะคะผู้ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาด้วยความสงสัยว่าแล้วผู้กระทำอ่ะรู้สึกยังไง นะคะที่ทำมันลงไปอ่ะ รู้สึกยังไงบ้างแต่เราเจ็บมากเลยนะ นะคะมันจะเป็นความรู้สึกนี้เป็นคำพูดนี้เนาะแต่ผู้ที่กระทำอะค่ะ ก็ เป็นอารมณ์ที่แบบ คุณรู้สึกว่าตอนเนี้ย คุณสับสนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณมากๆอะเพราะว่ามันเหมือนมีเหตุการณ์บางอย่างนะ ถ้าคุณให้คุณค่ากับอะไรนะคะในที่นี้นะคะถ้าคุณให้คุณค่าในเรื่องของการงานอะคุณก็จะถูกเพื่อนร่วมงานหรือว่าหัวหน้าหรือคู่แข่งนะคะแย่งงานไป นะคะหรือว่า หักหลัง หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกเสียหน้า เสียศักดิ์ศรีอะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณให้ค่ากับความรักนะคะ คุณน่ะ จะถูกแย่งคนรักไป นะคะถูกแย่งคนรักถูกเพื่อนหักอกนะคะหรือว่าแบบต้องอยู่ใน friend zone หรืออยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ทำอะไรไม่ได้ นะคะเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันคุ้นไหมคะ ว่า มันอาจจะเกิดจากหนึ่งนะคะการผิดศีลข้อที่สาม นะคะการผิดศีลข้อที่สามเนี่ยที่คุณมองว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆเนี่ยการไปแย่งเขามาการแย่งงาน นะคะ การแย่งแฟน นะคะหรือว่าการที่แอบคุยแบบลับๆอะ โดยที่สภาวะความรู้สึกตอนนั้นอะคุณรู้สึกว่าแบบ มันดีมันมีความสุข มันรู้สึกว่าแบบ มันตื่นเต้นมันท้าทายอะเพราะว่า ก็แฟนเพื่อนเนาะบางคนเป็นแฟนเพื่อนแฟนพี่แฟนน้องหรือแฟนลูกตัวเอง แท้ๆนะคะแล้วในวินาทีนั้นนะคุณไม่ได้รู้สึกอะไรเลยนอกจากว่า คุณรู้สึกว่าคุณรักเขา คุณรักคนคนนั้นอะมันเป็นความรู้สึกที่แบบ รักอะอะไรก็ได้เพื่อที่จะได้มานะคะต้องทำร้ายคนรอบตัวแค่ไหนคุณไม่สน นะคะนี่คือกรณีที่หนึ่งอีกกรณีหนึ่งนะคะ คือ เป็นสถานการณ์ที่แบบ ก็อยากได้อะ แค่อยากได้เลยไม่รักแค่รู้สึกว่า ดี ก็เลยอยากได้มา ก็ทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้มานะคะโปรไฟล์ดีโปรไฟล์เลิศ นั่นแหละกรณีที่สอง อีกกรณีหนึ่งนะคะในเรื่องของความรักนะในด้านของความรักนะคะเป็นกรณีที่แบบ ฉันอิจฉาผู้หญิงคนเนี้ย ผู้ชายคนเนี้ยคนคนเนี้ยฉันอิจฉาคนคนเนี้ยแล้วฉันจะเอาคนรักของคนคนนี้มาให้ได้อะแล้วคุณได้คนรักของเขามา นั่นอะ กรณีหนึ่งนะคะ อีกกรณีหนึ่งนะคะหน้าไพ่นะคะอ่านได้หลากหลายเพราะว่าต่างคนที่เข้ามาเนี่ย แต่ละคนประสบการณ์มากมายเลยนะคะที่ผ่านมาแล้วคุณยังไม่ได้เรียนรู้จากประสบการณ์เหล่านั้นนะคะอันนี้คือ อันนี้คือคือต้นเหตุของสถานการณ์ที่คุณเจอในตอนนี้เนาะที่คุณไม่สามารถจัดการกับชีวิตตัวเองได้นะคะก็อาจจะเป็นเพราะว่าคำพูดของคุณบางอย่างนะคะ ที่มีต่อสถานการณ์เหล่านั้นนะคะที่มีต่อเหตุการณ์ที่เราพูดมาทั้งหมดอะเป็นคำพูดบางอย่างที่แบบ แค่นี้เองไม่เป็นไรหรอกจิ๊บจิ๊บ เป็นไงล่ะคะเจอกับตัวจิ๊บจิ๊บค่ะ บางคนนะคะคิดแค่ว่าเฮ้ย เนี่ยถ้าเราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะเราจะไม่ทำแบบนั้นเราจะไม่ทำแบบนี้เราจะทำแบบนี้แหละ บางคนก็คิดว่าเราจะเลียนแบบบางคนก็คิดว่าเราจะไม่เลียนแบบนะคะก็นั่นแหละค่ะเนี่ยแหละค่ะผล ของเหตุการณ์เหล่านั้น โดยที่แบบ คุณไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นสิ่งกับสิ่งกับคุณอะหรือในอีกกรณีหนึ่งนะคะอันนี้คือกรณีที่หนักมากๆเลยก็คือว่า คุณไปดูถูกหรือว่าไปพูดจาหรือไปคิดไม่ดีกับคนที่มีหน้าที่หรือคนที่เขาช่วยเหลือคนอื่นมาโดยตลอดหรือคนที่แบบ เอ่อมีบารมีสูงๆอ่ะเช่น เอ่อบางคนนะคะ เหมือนแบบ เห็นคนคนหนึ่งอ่ะที่เขาไปช่วยเหลือคนอื่นอ่ะ แล้วคนบางคนก็คิดว่าเฮ้ยทำเอาหน้าแหละทำเอาสนุกทำเอาสังคมทำเอาแบบ ทำเพื่อผลประโยชน์ถ้าคุณไปคิดกับเขาอย่างเงี้ยแล้วตัวเขาอะที่เขาทำอะเขาไม่ได้คิดแบบนั้นแต่เขาทำด้วยใจจริงๆอะนั่นคือการหมิ่นประมาทแล้วในกรณีที่อันนั้นคือผิดไปแล้วนะคะหนึ่งกระทงแล้วในกรณีที่ถ้าเกิดว่าคนคนนั้นเป็นจิตวิญญาณบริสุทธิ์เป็นจิตวิญญาณที่มาจากจิตวิญญาณชั้นสูง คุณเจอไปสองกระทง นะคะกรณีที่สองมันไม่ใช่กรณีที่สองสิเป็นกระทงที่สอง นะคะแล้วในอีกอีกกระทงหนึ่งนะคะคือ มันผิดไปอีกค่ะยิ่งถ้าเขาเป็นจิตบริสุทธิ์แล้วมีหน้าที่ที่จะต้องทำในสิ่งสิ่งนั้น กรณีที่สามและในสามเนี่ยแค่สามกระทงเนี่ย คุณก็ลืมหูลืมตาไม่ขึ้นแล้วตั้งแต่กรณีแรก นะคะเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะ มันก็แบบมันก็ มันก็เหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างประเดประดังมาให้กับคุณเพราะ คุณไปดูถูกเขา แค่คุณไปดูถูกเขาแค่คุณไปคิด ว่าเขาทำไม่ดี นั่นแหละค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถึงมาเตือนคุณว่าคนของเขาเขาส่งลงมา เพื่อทำหน้าที่เพราะฉะนั้นแล้วคนที่เขาส่งลงมาที่ทำหน้าที่นั้นน่ะเป็นผู้มีจิตวิญญาณบริสุทธิ์ความคิดบริสุทธิ์การกระทำบริสุทธิ์ไม่ว่าคุณจะมองว่าเขามาในรูปแบบของบางคนมา ในรูปแบบของขอทานบางคนมาในรูปแบบของเด็กออทิสติกบางคนมาในรูปแบบของผู้พิการ ผู้มีปัญหาทางจิต นะคะบางคนมา ในรูปแบบ ของผู้ที่มี สถานะทางสังคมที่ไม่ทัดเทียมหรือไม่เท่ากับคุณหรือว่าไม่คู่ควรที่จะเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกมา นั่นแหละค่ะ ระวังนิดนึงนะคะการกระทำคำพูดและความคิดของคุณส่งผลเสมอ คุณอาจจะมองว่าโอเคถ้าคุณคิดว่าการกระทำของคุณที่คุณทำไปอ่ะ คุณทำเพื่อเอาหน้าแต่ energy ของคุณอ่ะ ที่ส่งขึ้นไปสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งสูงเท่าไหร่เขายิ่งรับรู้จิตใจที่แท้จริงของคุณเพราะฉะนั้นแล้วต่อให้คุณคิดว่าแบบเนี่ย ฉันทำดีแล้วนะ energy ดีอ่ะคุณคิดว่ามันดีแล้วอ่ะเออ energy มันดีแล้วนะแต่เจตนาคุณไม่ดีอ่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยิ่งสูงเท่าไหร่เขายิ่งมองเห็นสูงกว่ามนุษย์ทั่วไปเพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ท่านบอกว่าท่านรับรู้นะ และเนี่ยแหละค่ะคือเหตุผลที่คุณไปไหนไม่ได้คุณจะต้อง อยู่กับที่แล้วคุณจัดการอารมณ์ตัวเองไม่ได้บางคนนะคะ เป็นสาเหตุของโรคซึมเศร้า โรคแพนิค นะคะแล้วก็เป็นโรคทางจิตประสาทอะ นิดนึงนะคะเพราะว่าบางคนน่ะเห็นเขาแล้วอิจฉาเขาไงอิจฉาแล้วอยากได้ของของเขาอยากได้คนของเขาทำทุกอย่างได้เพื่อได้เขามาก็เนี่ยแหละค่ะผล เพราะคนบางคนน่ะทำให้คนบางคนเสียชีวิตฆ่าตัวตายเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าอยู่ในสภาวะที่แบบ ไอ้เหี้ยกูไม่มีที่พึ่งอะล่องลอยไม่มีไม่มีเหตุผลอะ คุณไปทำร้ายคนในครอบครัวเขาอะ โดยที่คุณมีความสุขคุณได้เขาไป ใช่ค่ะ คุณได้เข้าไปคุณมีความสุข ในเรื่องของความรักแต่คุณไม่เคยมีความสุขจริงๆหรอก นั่นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ค่ะ คุณอาจจะแสดงภาพปกติภาพภายนอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีคุณมีชีวิตดีทุกอย่างดีแต่อย่างที่บอกนะคะว่าสิ่งที่คุณเห็นภายในโซเชียลมีเดีย หรือสิ่งที่คุณเห็นในชีวิตจริงอ่ะ มันเป็นเพียงแค่ด้านเดียวเท่านั้นนะคะมันไม่ใช่ทั้งหมด ของชีวิตของเขาและมันไม่ใช่ทั้งหมดในชีวิตของคุณเองด้วยซ้ำที่คุณลงไปอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วอะค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะต้องการที่จะบอกว่า เวลามันไม่ได้เป็นเครื่องพิสูจน์มันไม่ได้เครื่องเป็นเครื่องบอกว่าคุณจะรู้จัก กับ คนรอบตัวของคุณได้ดีนะคะ แต่สิ่งที่จะบอกว่าคนตรงหน้าของคุณเป็นคนยังไงนั้นนะคะ ที่จะบอกได้ดีที่สุดอะ คือความรู้สึก นะคะ คือความรู้สึกที่แบบ ที่คุณเห็นว่าเออทำไมคนคนนี้ดึงดูดจังเลยทำไมคุณถึงมีความอิจฉาคนคนนี้ทำไมคุณถึงรู้สึกไม่ดีกับคนคนนี้ความรู้สึกไม่ดีที่มันทริกเกอร์คุณนั่นแหละค่ะที่มันทำให้คุณเกลียดเขาที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่นั่นแหละค่ะ เป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ดีที่สุดว่าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้กับ คนที่ เขาแบบมีพลังงานที่สูงกว่าคุณหรือคนที่เป็นจิตบริสุทธิ์อะ เพราะยิ่งเขามีจิตบริสุทธิ์มากเท่าไหร่ความอิจฉาริษยาในใจของคุณอะมันยิ่งเยอะเท่านั้นเพราะมันไม่มีใครหรอกคะที่อิจฉาคนที่มีชีวิต แย่กว่าตัวเองจริงไหมคะ นั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะเตือนนะคะ ว่าปรับใจตัวเองดีๆดูความรู้สึกของคุณดีๆนะคะอย่าให้สิ่งเหล่านี้มันไปทำร้าย คนอื่น เพราะว่ายิ่งคุณทำร้ายคนอื่นมากเท่าไหร่อ่ะ คุณก็จะยิ่งถูกทำร้ายมากขึ้นเท่านั้นและยิ่งเขาเป็นจิตบริสุทธิ์ สองถึงสาม เท่าตัวไม่ใช่ สองถึงสาม เท่าตัวสิคะยิ่งบริสุทธิ์มากเท่าไหร่อ่ะคุณยิ่งโดนไปเยอะเท่านั้นนะคะถึงแม้ว่าคุณจะ แค่คิดก็แล้วแต่เพียงแค่ความคิดความคิดเดียวที่คิดไปอ่ะ จงระวังคำพูดความคิดและการกระทำของคุณให้ดี นะคะเพราะคุณไม่มีวันรู้เลยว่าคนตรงหน้าของคุณมาจากที่ไหน คนที่อยู่ตรงหน้าของคุณทำอะไรอยู่และทำด้วยความคิดความรู้สึกแบบไหนถ้าเขาทำด้วยความคิดความรู้สึกที่มันไม่ดีอะ โลกอะค่ะ ไม่มีวันที่จะให้สิ่งดีๆกับเขาหรอก เพราะนั่นเป็นกฎแห่งกรรมและกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอถึงแม้ว่าคุณจะมองว่านรกเป็นแค่ชื่อน้ำพริกคนทำชั่วได้ดีมีเยอะแยะ ไม่ค่ะ มันแค่ยังไม่ถึงเวลาของเขาหนึ่ง สอง มันแค่เป็นการสร้างภาพให้คุณเห็นว่า เบื้องหลังอ่ะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณคิด สาม มันอาจจะเป็นเพราะว่า เขามีบุญ บุญยังไม่หมด สี่ยังไม่ถึงเวลาของเขาค่ะ ห้ามันอาจจะเป็นเพราะว่า สิ่งที่เขาให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณคิด ว่ามันจะต้องมันจะต้องพังต้องแย่ มันเป็นคนละสิ่งกันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอค่ะเขาให้เขาให้รูปแบบเดียวกันอะ เป็นการเรียนรู้เพื่อที่ต่างคนต่างจะได้เข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นมาเพราะอะไรนะคะคุณบางคนอาจจะมองว่า สิ่งนี้มันเกิดขึ้นจากสิ่งนี้เขาทำกับเราแบบนี้เขาจะต้องได้รับสิ่งนี้สิ่งเดียวเท่านั้นไม่ใช่ค่ะ เขาสามารถได้รับอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างได้เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นคุณอาจจะเคยทำเขามาก่อนก็ได้ต่อให้คุณเป็นผู้ผู้ถูกกระทำ นะคะคุณอาจจะเคยทำเขามาก่อนหรือคุณอาจจะเคยทำใครมาก่อนโดยที่คุณไม่รู้ตัวก็ได้ นะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะนี่เป็นสิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะเตือนคุณนะสำหรับวันนี้นะคะใครอยากคอมเมนต์อะไรอยากพูดอะไรสามารถคอมเมนต์ได้นะคะโดยที่ เรายินดีรับฟังโดยที่ไม่ตัดสินกันนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เอ่อแนนพูดออกไปนะคะมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเท่านั้นมันเป็นเพียงสิ่งที่เกิดขึ้นจริงเท่านั้นมันไม่ได้หมายความว่าแนนไปตัดสินว่าสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งนั้นหรือสิ่งที่เกิดขึ้นมันไม่ดีนะคะแต่แนน ทำเพื่อที่จะให้คุณรู้ว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงและนี่คือต้นตอของปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆถ้าคุณอยากแก้ปัญหาคุณไม่รู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจริงอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น คุณไม่สามารถที่จะไปต่อได้นะคะเพราะปัญหาจริงๆมันเกิดขึ้น คุณอาจจะรับได้หรืออาจจะรับไม่ได้ก็ได้นะคะอันนั้นเป็นสิทธิ์ของคุณแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วอ่ะ ไม่ได้มองในมุมของผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำแต่เนี่ยคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงนะคะไม่ได้มองด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นแต่เป็นเพียงทั้งหมด นะคะแต่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดโดยที่ไม่ได้ถูกตัดสินว่าถูกหรือผิดโดยที่ ไม่ได้อยู่ในมุมมองของผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำ นะคะ แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในมุมมองของของทั้งผู้กระทำและผู้ถูกกระทำเลยนั่นแหละ ตรงกลางมันอยู่ตรงกลางค่ะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขมาด้วยถ้าเกิดว่าคำพูดบางอย่างนะคะอาจจะแรงเกินไปนะคะสำหรับวันนี้นะนั้นก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย